สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภคลิปความรักมาแล้วนะคะ ระยะเวลาการทำนายพยากรณ์ หนึ่งถึงสอง เดือนนับจากนี้ค่ะ ราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายน การทำนายพยากรณ์แบบนี้ไม่ได้เจาะจงไปในผู้หนึ่งผู้ใดนะคะ เรื่องราวเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นกับคุณก็ได้ ทำใจให้สบายๆในการชมคลิปนะ อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถติดต่อได้โดยการแอดไลน์ที่ ไอ ดี ห้าหนึ่งหกหกเก้าหกสาม ค่ะ เพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่ขอกำลังใจสักนิดนึงนะจ๊ะ กดติดตามกด subscribe ให้กันด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel หรือมาดูกันบ่อยๆแล้ว ถ้ายังไม่กดให้เก๋ฝากรบกวนด้วยนะคะ จะเป็นพระคุณอย่างมากทีเดียวค่ะ ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ สิ่งที่คุณอยากจะพูดหรือสิ่งที่คุณอยากสื่อสารออกไปนะคะ ชาวพฤษภเกี่ยวว่าคุณเองต้องการพูดกับสิ่งที่อยู่ในตัวตนของคุณในใจของคุณนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ คุณอยากให้ทุกอย่างมันชัดเจนค่ะ แล้วคุณเองก็เหมือนมีจุดยืนตรงนี้นะคะ เต็มที่ทีเดียว คุณค่อนข้างปิดกั้นหลายๆพลังงานที่เข้ามานะคะ เพราะตรงตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องราวของ ความรักความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ หรือว่าความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนจะตัดกันออกไปหลายๆรอบแล้วมันก็ตัดไม่ได้นะคะ เหมือนเป็นไพ่เดวิลเข้ามานะ อาจจะเป็นทั้งบุญและกรรมที่ทำให้มาเจอกันด้วยนะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนก็ได้นะ เดวิลเนี่ยอาจเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะเป็นในทางลับก็ได้นะคะ บอกใครไม่ได้รู้กันเองนะคะ หรือว่าอยู่ดีๆเนี่ยมันอาจจะด้วยเหตุผลกลใดก็แล้วแต่ สิ่งที่คุณคิดว่าไม่น่าจะกลับมาพบเจอกันได้ก็อาจจะกลับมาพบเจอกัน แล้วมันอาจจะมีอะไรที่มัน พิเศษพิเศษนะคะ เหมือนถ่านไฟเก่านะคะ ได้ถูกจุดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งด้วยก็ได้นะ ช่วงนี้คุณเองก็รู้สึกว่าอยากจะสื่อสารนะคะ สิ่งที่อยู่ในใจลึกๆเนี่ยของคุณออกไปค่ะ คุณเองอาจจะดีใจนะคะที่เห็นได้เห็นใครบางคนกลับเข้ามานะคะ ในในเรื่องราวของความสัมพันธ์ครั้งนี้ลึกๆใจคุณก็แบบเหมือนที่แอบดีใจหรือว่าเขามาทำให้หัวใจของคุณเนี่ยเต้นจังหวะแปลกไปนะคะ สั่นไปไหวไป แต่มันก็เหมือนกับมันก็ไม่อยากให้เรื่องราวตรงนี้เข้ามาเกิดขึ้นนะคะ เพราะมันมีอาจจะมีเรื่องราวของความถูกผิดนะคะ เรื่องราวของศีลธรรมเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้ เพราะมันมีไพ่เดสนะคะ ต้องบอกว่าเรื่องราวของคุณกับเขาเนี่ยมันอาจจะจบกันไปนานแล้วก็ได้นะคะ มันอาจจะจบกันไปแล้วนะคะ แล้วก็ต่างฝ่ายเนี่ยก็ต่างหันหลังให้กันนะคะ อาจจะไปมีชีวิตใหม่นะคะ หรือไปมีใครสักคนเคียงข้างแล้ว ซึ่งอาจจะเป็นทั้งคุณมี หรืออาจจะเป็นทั้งเขามีก็ได้นะ หรือจะทั้งสองฝ่ายเลย เพราะด้วยพลังงานของไพ่นะคะมีสามดาบแล้วก็สามถ้วยนะและยังมีไพ่เดวิลมันจะมีเรื่องราวของความรักซ้อนนะคะความสัมพันธ์ที่มีมากกว่าสองเข้ามาวังวังเวียนเวียนวนกันนะ แต่ดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นอีกฝ่ายหนึ่งมากกว่านะคะที่ก็น่าจะมีอยู่เหมือนกันซึ่งเขาเองก็อาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วนะคะและทุกอย่างมันก็ดำเนินไปได้ด้วยดีนะแต่เหมือนที่บอกอะค่ะไม่ว่าจะเรื่องว่าโชคชะตาเล่นตลกนะคะหรือว่าคุณกับเขายังไม่หมดซึ่งบุญกรรมกันนะหรือจะเป็นกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องกลับให้มาเจอกันแล้วมันก็ทำให้เหมือนหลายๆอย่างมันถูกจุดติดขึ้นมานะคะ คุณเองก็เหมือนกับพยายามที่ผ่านมานะคะพยายามปิดกั้นนะคะหรือพยายามทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้มันเหมือนกับ อย่าเข้ามาใกล้กันเลยนะเพราะถ้าเข้ามาใกล้กันเนี่ยทุกอย่างมันก็จะมีแต่ เลยเถิดกันไปได้นะคะ แล้วก็คุณเองก็อยากจะสื่อสารให้เขาเข้าใจด้วยนะว่า ถึงความรู้สึกลึกๆของคุณเนี่ยคุณรู้สึกว่าเขาก็ยังเป็นคนที่คุณรักมากนะคะหรือมีความผูกพันนะหรือเป็นคนที่นึกถึงตลอดเวลา แต่ว่าในความเป็นจริงนะคะในโลกของความเป็นจริงเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเพียงแค่ช่วงเวลาที่มาเจอกันแต่ว่ามันถึงเวลาจริงๆแล้วต่างต่างฝ่ายก็ต้องต่างไปมีรับผิดชอบในสิ่งที่คนข้างตัวที่ตัวเองมีหรือถ้าเขามีใครอยู่แล้วตอนนี้เขาเองก็ต้องกลับไปแบบว่าดูแลคนคนนั้นของเขาอะนะคะไม่ใช่มามาจะมาแบบมาปันใจหรือมาทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวนะคะตรงจุดนี้เพราะคุณเองก็อยู่ได้ยืนหยัดมาด้วยด้วยตัวเองด้วยความเข้มแข็งมาตลอดนะ แล้วก็ บางทีไม่มีความรักหรือคุณก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะด้วยความสุขนะแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้คุณต้องทำนะคะดังนั้นถ้าการกลับมาแล้วมันทำให้เรื่องมันวุ่นวายสับสนอลหม่านไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีอะไรดีนะเพราะบางทีอารมณ์หวั่นไหวที่เกิดเข้ามาเพราะไพ่เดวิลเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องราวของทางกายภาพด้วยนะคะมันอาจจะเป็นเรื่องราวของความฉาบฉวยหรือพลังงานอะไรบางอย่างที่มันดึงดูดซึ่งกันและกันนะมันก็อาจจะทำให้มีความสุขชั่วครั้งชั่วคราวนะคะแต่อาจจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เป็นเรื่องราวของความจริงอะค่ะ เพราะในไพ่เนี่ยเหมือนต่างฝ่ายอาจจะมีความจริงของตัวเองอยู่แล้วหรืออาจจะเป็นเขาเองก็อาจจะมีความเป็นครอบเป็นครัวกับใครไปแล้วนะคะหรือเป็นคุณด้วยก็ได้นะต่างฝ่ายต่างมีอะไรที่ เป็นเขาเรียก เป็นความจริงอยู่แล้วอะ นี่มันเหมือนกับเป็นเรื่องราวของความฝันนะคะแต่อยู่ดีความฝันมันก็เกิดเป็นภาพจริงขึ้นมามันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันอาจจะเลยเถิดอะไรกันไปก็อะไรก็แล้วแต่ แต่ช่วงนี้เองเนี่ย เหมือนชาวพฤษภนะคะอยากจะตัดในเรื่องราวของตรงนี้เพราะ ชีวิตจริงมันก็มีเรื่องเครียดๆมากมายนะคะถ้ามีเรื่องนี้เข้ามาอีกมันเหมือนกับมันก็แย่ไปหมดอะนะช่วงนี้คุณก็อยากจะสื่อสารไปว่าคงจะต้องทำอะไรให้มันจริงๆจังๆไปแล้วล่ะนะแล้วก็อาจจะใช้รูปแบบที่ไม่เหมือนเดิมคุณเองอาจจะ พูดตรงขึ้นพูดแรงขึ้นนะคะหรืออาจจะพูดทำให้อีกฝ่ายนึงเนี่ยได้คิดหรือว่าพูดให้เขาเสียใจไปเลยนะคือใช้วิธี hardcore เลยค่ะคือถ้ามัวแต่รอให้เขาไปเองเข้าใจกันเองมันก็แบบไม่ไม่ไม่จบสิ้นวงจรเรื่องราวแบบนี้สักทีนะตอนนี้คุณเองอาจต้องใช้ไม้แข็งนะคะหรืออะไรที่คุณไม่เคยพูดไม่เคยสื่อสารสิ่งที่มันอยู่ติดอยู่ในหัวใจเนี่ยมันก็ต้องพูดออกไปบ้างแล้วล่ะค่ะ เพราะในเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่มันมีมากมายหลายคนเนี่ยนะ มันจะมันไม่มีประโยชน์กับทั้งหมดนะคะแล้วคุณก็เชื่อว่าคุณไม่อยากไม่อยากสร้างวิบากกรรมอะไรให้กับใครแล้วแม้กระทั่งกับตัวเองหรือกับคนของคุณหรือกับใครก็แล้วแต่เพราะถ้าเท่าทุกอย่างถ้ามันจบไปแล้วเนี่ยมันควรจะจบลงไปได้แล้วนะไฟไฟแห่งความปรารถนาไม่ควรจุดติดมาได้อีกเพราะมันอยู่กันผิดที่ผิดทางผิดเวลานะคะทุกอย่างมันได้ move on แล้วก็เดินไปแล้วมันไม่ควรจะย้อนกลับมานะให้เกิดเรื่องเกิดราวหรือทำให้คนที่อยู่เบื้องหลังของเราทั้งหมดเนี่ยต้องเสียใจนะคะคุณก็อยากจะทำเหมือนกับทำอะไรให้มันเป็นความจริงเป็นความถูกต้องไปนะแล้วก็คุณก็จะเริ่มตรงตัวคุณนี่แหละค่ะที่คุณจะต้องแบบพูดออกไปสื่อสารออกไปหรือคุณเองจะอะไรที่คุณไม่เคยทำนะคะเขาจะได้รู้ไปเลยว่าถึงขอบเขตทุกๆอย่างแม้กระทั่งใช้วิธีแบบ เขาเรียกว่ารุนแรงนะคะ คำพูดการกระทำหรือบางทีเป็นอาจจะเป็นช่วงนี้ที่คุณตัดบล็อกทุกอย่างนะหายไปจากชีวิตเขาเลยก็ได้ในเมื่อถ้าเกิด มันมีช่องทางเนี่ยมันก็จะได้ติดต่อกลับมาอีกงวดนี้คุณต้องใช้ทุกอย่างที่เป็นไม้แข็งนะคะแล้วก็ตัดสินใจที่เหมือนกับไม่อยากทำผิดกับใครอีกแล้วไม่อยากไม่อยากสร้างวิบากกรรมกับใครอีกแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่สิ่งนี้แหละเป็นอารมณ์ที่คุณแบบจะสื่อสารออกไปจะทำออกไปนะคะ เพราะถ้าระหว่างคุณกับเขามันเป็นรักแท้กันจริงๆอ่ะมันจะต้องไม่เกิดเรื่องราวแบบนี้นะดังนั้นช่วงนี้มันอาจจะเป็นแค่เพียงภาพลวงตาหรือเปล่าคะที่มาทดสอบนะต่างฝ่ายอาจจะมีรักแท้ของตัวเองอยู่แล้วหรือสิ่งที่คุณตามหากันอยู่แล้วนะหรือถ้ายังไม่มีตอนนี้ในภายภาคหน้ามันก็อาจจะมี ภาพความทรงจำจำนี้นะคะมันควรจะต้องถูกตัดจบลงตั้งแต่ตรงนี้แล้วด้วยล่ะค่ะ ทีนี้เราเรามาดูตัวตนของเขาคนนั้นหน่อยนะคะว่าตัวตนของเขาคนนั้นนะคะรู้สึกยังไงบ้างนะคะหรือเป็นยังไงบ้างค่ะ มีไพ่สี่เหรียญนะคะมีไพ่สองเหรียญมีไพ่ห้าดาบนะคะเก้าถ้วยแล้วก็ The Lover ค่ะเก๋ว่าเขาเองเนี่ยค่อนข้างมีคนมีคนมีเสน่ห์นะคะบางทีมันอาจจะไม่ได้มีแค่คุณแค่อีกคนหนึ่งของเขามันอาจจะมีคนอื่นๆตัวเลือกตัวช้อยเข้ามาในวังวนชีวิตของเขาก็ได้นะเพราะไพ่เก้าถ้วยเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่อาจจะแอบเจ้าชู้อยู่ด้วยนะคะแล้วก็โดยที่เขาอาจจะไม่รู้ตัวนะความดีของเขาทุกคนความมีเสน่ห์ของเขานะคะอาจจะเป็นพลังงานที่ดึงดูดผู้คนเข้ามาได้ง่ายแล้วก็มีแต่เรื่องพวกนี้วังวนเข้ามาได้ตลอดนะคะ ทีนี้เขาเองเนี่ยรู้สึกว่าเขาไม่พร้อมที่จะสูญเสียอะไรไปนะเขาเหมือนกับว่าเขาไม่พร้อมเลยที่จะต้องเลือกอะไรเขาอยากจะกอดเก็บทุกๆอย่างที่เขามีเขาคิดว่าเขาบริหารจัดการได้นะคะแล้วเขาต้องการให้ทุกอย่างมันอยู่แบบเดิมนะคะเขาก็ไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันทำให้คนอื่นเนี่ยเจ็บช้ำขนาดไหนมีแผลใจกับเราขนาดไหนนะคะเพราะเขาในมุมของเขาเขาก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันยังเป็นไปในทิศทางที่ดี The Lover ก็ยังรักๆกันอยู่นะคะไม่ว่าคุณไปไหนคุณกลับเข้ามาคุณก็ไม่ว่าเขาเขาจะไปไหนประทานโทษค่ะไม่ว่าเขาจะไปไหนพอเขาเดินกลับเข้ามาเหมือนลึกๆคุณก็เหมือนกับในมุมมองของเขาเขาก็คิดว่าคุณยังต้อนรับเขาอยู่นะแล้วเขายังคิดว่าทุกๆอย่างวิธีการการกระทำคำพูดทุกอย่างที่คุณเคยแพ้ทางเขาก็มันก็ยังใช้ได้กับคุณอยู่ตลอดเวลาเขาก็เลยรู้สึกว่าไม่เห็นคุณเจ็บปวดตรงไหนหรือจริงๆแล้วในเงื่อนไขนี้คุณยอมรับมันได้นะคะ เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาเองก็ไม่จำเป็นต้องเลือกอะไรไม่จำเป็นต้องเสียอะไรนะทุกๆอย่างมันยังบริหารจัดการได้นะคะในมุมมองของเขาคุณเองอาจจะเป็นคนที่รู้เรื่องความจริงทั้งหมดว่าในความสัมพันธ์นี้มันมีความซับซ้อนมีหลากหลายผู้คนเข้ามาแต่อีกฝ่ายหนึ่งของเขาหรือตัวเลือกตัวช้อยของเขาอาจจะไม่ได้รู้เรื่องตรงนี้เลยเขาไม่รู้หรอกนะคะว่าตรงนี้มันทำให้คุณเจ็บมากนะคะหรือว่าสร้างบาดแผลให้กับคุณเป็นอย่างสูงทีเดียวนะแต่ช่วงนี้เขารู้สึกว่าทุกอย่างมันอยู่ในสิ่งที่เขายังควบคุมได้และเขาก็ไม่จำเป็นที่ต้องเสียอะไรไปเพราะดูแล้วทุกๆคนก็เหมือนยังอยากจะอยู่ในจุดที่ที่อยู่กันอยู่นะตรงนี้นะคะมันอาจจะเป็นมุมมองหนึ่งที่เขาคิดนะเพราะเขาเองอาจจะเป็นฝ่ายที่ทำแบบนี้มาตลอดแล้วมันก็เลยคิดว่าทุกอย่างมันอยู่ในความควบคุมที่เขาสามารถจัดสรรทุกอย่างให้เป็นไปในทิศทางที่ดีและที่สำคัญที่สุดนะคะไพ่ The Lover พวกนี้เขาคิดว่า เขาคิดว่าคุณรักเขาอะความความคุณไม่สามารถนะคะจะอยู่ได้โดยไม่มีเขาอย่างเงี้ย นะ มันอาจจะเป็นเหมือนที่บอกนะคะจะด้วยบุญหรือด้วยกรรมนะคะมันผูกกันไว้แต่เขาไม่รู้ว่าวงจรพวกนี้มันถูกมันมันมันปิดได้นะแต่เขาเองก็มั่นใจในศักยภาพตรงนี้หรือเขาอาจจะมั่นใจในเสน่ห์หรือตัวตนของเขาด้วยก็ได้นะคะ เอาละค่ะทีนี้เราลองมาดูภาพรวมความสัมพันธ์หน่อยนะคะว่าภาพรวมความสัมพันธ์นะคะจะเป็นยังไงบ้างค่ะ มีไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะมีไพ่แปดเหรียญมีไพ่ Hermit นะคะมีไพ่เด็กถือดาบและไพ่ Ace of Swords นะคะก็ต้องบอกว่าคนนึงเนี่ยพยายามนะคะจะเอารื้อฟื้นความทรงจำ memory ทุกอย่างนะคะทำทุกอย่างนะคะเพื่อให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันอยู่ต่อไปได้นะมันอยู่กันมานานมันต้องอยู่ต่อไปจะแบบมาทุกทางเลยนะคะใช้ทุกวิธีขอทุกโอกาสนะคะอะไรที่เคยหมางเมินห่างเหินไม่เคยสนใจหรืออะไรก็แล้วแต่ช่วงนี้นะคะจะขอกลับมาใช้พลังงานความเป็นถ้วยเอาความรักนะคะเข้ามาหยิบยื่นความเอาใจใส่เข้ามานะคะ เข้ามาตลอดแต่มีไพ่ Hermit นะคะความถูกความผิดความคิดนะคะมีคนหนึ่งกำลังคิดนะคะบวกลบอยู่มุมเงียบมากนะคะอ่านยากสุดๆนะคะแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ความถูกความผิดจริยธรรมคุณธรรมนะคะหรือแม้กระทั่งความสบายใจความปล่อยวางนะคะกำลังจะเกิดขึ้นกับอีกฝั่งหนึ่ง จะไม่มีแบบไม่แล้วที่สำคัญที่สุดนะคะช่วงนี้ต้องบอกมีคนนึงจะทำอะไรอาจจะรุนแรงเลยนะจะไม่ยอมให้ใครมาทำอะไรตามใจตัวเองอีกแล้วนะคะ การตัดสินใจการเลือกบทสรุปนะคะมันน่าจะเกิดขึ้นแล้วล่ะและน่าจะเลือกแล้วด้วยนะคะมันอาจจะจบจากนะคะเพื่อไปสู่สิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าการแก้ไขโอกาสอาจจะใช้ไม่ได้แล้วในช่วงเวลานี้นะคะเพราะมันอาจจะเป็นช่วงเวลาของการรอคอยรอโอกาสกันมานานช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงถึงเขาเรียกว่า สิ่งใหม่ๆนะคะแต่อาจจะไปแบบเงียบๆนะคะแล้วก็ อาจจะหายไปเลยก็ได้อาจจะเป็นช่วงเวลาบางคนหายออกไปจากความสัมพันธ์เงียบตัดจบบล็อกนะคะ แล้วก็โอกาสเหมือนอาจจะ ไม่ได้เกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ อาจจะไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดไม่ได้แค้นนะคะให้อภัยแล้วด้วยก็ได้แต่ว่าอาจจะเป็นมันมันเหมือนว่า มันจะไม่กลับมาให้อยู่ในทิศทางเดิมหรือมุมเดิมอีกแล้วนะคะ แต่อีกคนนึงยังมั่นใจนะคะพยายามแบบเขาเรียกว่าส่งทุกอย่างเข้ามาแมสเซจข้อความนะคะอีกฝั่งนึงก็จะเงียบนะไม่ตอบนะคะแล้วก็จะให้เวลาเนี่ยพิสูจน์ไปเลยว่าตรงจุดนี้ใครนะคะจะสามารถหลุดพ้นจากเรื่องราวเหล่านี้ได้ค่ะ นี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของคลิปนี้นะคะขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ